เรามานวดกันที่ลาวกันดูนะฮะ
มี มีหมอนวดแล้วใช่ไหม
หมอนวดเหรอรอแป๊บนึงได้ไหมคะ
อ๋อยังไม่มาเหรอ
มาตอนนี้อยู่ข้างใน
โอเคได้ครับ
นั่งรอแป๊บนึง
อ๋อ
นวดมือ
อันนี้คือนวดลาว
ใช่
แปดหมื่นกีบนะครับตีแล้วเป็นเงินไทยก็ประมาณร้อยยี่สิบห้าบาทก็ไม่แพงนะหนึ่งชั่วโมง
นวดหัวนวด
นวดลาวนวดไทย นวดมือ นวดเท้า เมื่อกี้น้องบอกว่านวดนวดลาวนี่คือจะใช้มือ บีบนวดใช่ไหมฮะ
ใช่
ส่วนนวดไทยนี่คือใช้ศอก
ใช่ มันจะเป็นแบบนวดผ่อนคลายนวดลาวแต่ถ้านวดไทยเราจะใช้เข่ากับศอก
อืม อ๋อ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับเพื่อนๆนวดลาวนะฮะ
นวดเท้านี่ เฉพาะแค่นี้ใช่ไหม
จะเป็นยังไงนะ
เออ ระวังระวังกระจกกระจกกระจก อืม โอเค
โอเคครับ
ใช่
ลงเอาแค่ตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อต้องต้องเปลี่ยน
ล้างเท้าก่อน
เอาเฮียนวดเท้าเหรอ
ไม่ล้างเท้าก่อน
ไม่ล้างเท้าก่อน
ล้างเท้าก่อน
เออก็ต้องล้างเหมือนกัน ก็ดีนะ
ก็ก็นวดตัวหรือนวดเท้า
นวดเท้า
นวดเท้า ก็ ใช้น้ำมันกับยาหม่องผสมกันเนาะจะได้แบบเย็น อืมพอจนจะเศร้าหุ่นเพื่อทางจอถูห้าเขาอยู่เขาส่งกลับตัวเขาส่งห้าตัวบาทเขาบอก เดี๋ยวพี่นะ
โอเคครับ เราไปนวดกันต่อเลยนะฮะ
เงินกระเป๋ากระเป๋าเขิงเข้ามาแล้วนะมีอะไรบ้าง
เฮียไม่มีกระเป๋ามา
นี่
อืม
ตรงนี้เนาะ ขึ้นมาสูงหน่อยเนาะ โอเคครับ
อ่าได้
โอเค
แล้วแม่นัน แล้วแม่นันมาได้
ผมว่านวดลาวเนี่ยจะเป็นนวดแบบผ่อนคลายนะฮะ จะไม่เหมือนกับนวดไทยที่แบบใช้ศอกใช้เข่าอะไรที่มันแบบแรงๆอ่ะ อันนี้เขาจะใช้มือ ค่อยๆนวดนะฮะ โอ้
เกี่ยวไปก่อน
โอ้ โอเค โอ้ แรงดีนะ โอ้
เอาแรงๆไหม
ชอบแรงๆ <laughs> เออ
นวดแรง
แรงๆได้เลยฮะ อืม นี่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงฮะ
แปดโมง จี ปิดประมาณสามทุ่มค่ะ
แปดโมงถึงสามทุ่มนะฮะ
สิบ
ค่ะ
อ๋อ
สิบโมง
สิบโมง
ใช่ไหมเปิดสิบโมง
อ้าว นี่ยังไม่เปิดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ปิด
ปิด
แล้วเปิด
เปิดแปดโมงไง
เปิด แปดโมง
อ๋อ
อืม
ดีนะ พูดเก่ง นวดดีมากเลย
ใช่ ตั้งแต่มาลาวนี่ก็เดินค่อนข้างเยอะนะครับทริปนี้นะฮะ ได้มานวดอย่างนี้นี่ก็ดีเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ตรงแล้วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเองนะ นวดหนึ่งชั่วโมงนะฮะ ให้น้องเขานวดเพลินๆนะครับ หรือว่าถ้าอยากจะลงน้ำมันนะครับ แบบพ่อผมเนี่ย ก็เพิ่มอีกหมื่นนึงนะฮะ เนี่ยดูนะครับ ลงน้ำมันนะครับ จะเป็นแบบนั้นนะ
อ๋อ
พ่อนี่จะเน้นนวดเท้าหน่อยนะครับ เพราะว่าแกนี่เมื่อยมาหลายวันจากการวิ่งนะฮะ สะสม โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ เป็นไงบ้างครับ
สบาย น้องๆเขาเก่งนะ นวดดีเลยล่ะ
โอ้ โอ้ ดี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  ดีดีดี
ป๊าป๊าดีไหมอ๋อเฮียเสียงใคร
เสียงหน่อย <laughs> ดีดีลงลงแรงได้เยอะๆเลยฮะ
อ๋อเสียงนวด
โอเค โอเค เออ ตรงนั้นแหละที่เมื่อย มันจะคล้ายๆกับที่ไทยนะครับ คือเขาจะเริ่มจากด้านล่างก่อนนะฮะ เริ่มจากขาขวาก่อน แล้วก็ค่อยไปขาซ้าย แล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นมา ตอนนี้ย้ายไปขาซ้ายแล้วนะฮะ ซอฟต์ๆนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะครับ ผ่อนคลายนะ โอ้ย ท่านี้ดีนะ เมื่อยเท้าดีพอดีเลย ฝ่าเท้าอ่ะเดินเยอะไง มีกดก็ โอเคอยู่ โอ้โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อืม โอ้เยี่ยมเลย นี่เยี่ยมเลย โอ้ โอ้ อืมอืมต้นขาเนี่ยเป็นตัวเมื่อยเลยนะครับ อืม โอ้ดีมากเลย very good เลย โอ้ โอ้ อืม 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 โอ้ เยี่ยม
เห็นดีใช่ไหม
ใช่ <laughs> โอ้ เดินเยอะ <laughs> อืม บางทีเวลาเรานั่ง นั่งรถนั่งรถไฟนานๆเนี่ย ก็เมื่อยตูดเหมือนกันนะฮะ ท่านี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะ
โมก
โอ้ยแต่ต้นขานี่คือเป็นอะไรที่แบบ เออเราก็ไม่คิดมาก่อนนะว่ามันจะมันจะเมื่อยได้ขนาดนี้นะพอนวดแล้วก็รู้สึกรู้สึกว่ามันแบบว่าเออเจ็บดีนะแต่ว่ามันก็ผ่อนคลายนะฮะ โอ้ซ้ำให้ดีเลย สงสัยคงจะแบบเดินเยอะสะสมมาหลายวันไง
อืม
อ๋อพลิกตัวแล้วนะโอเค
อ่อนตัว
ใช่
เพลินเลยอ่ะ
ใช่
เก่งมาก
ตึงไหม
เก่งนะ
ตึงมาก ของพ่อเป็นไงบ้าง
หลับเลย
<laughs> หลับไปแล้ว อืม
ก็นอนนอน มันก็มีนะ นางกุมหัวเข่าเลย
นิ่มนะ <laughs> ไม่ได้ตึง อาจจะไม่ได้เดินเยอะขนาดนั้นหรือเปล่า อืม อืม นี่ครับ พอไล่จากขา ซ้ายขาขวาเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ มานวดมือต่อนะครับ ไล่ขึ้นมาข้างบนเรื่อยๆนะ โอ้ไหล่เราก็ เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เมื่อยทั้งตัวเลย <laughs> ไม่ได้นวดนาน ลายมือดีไหมครับ
อืม
ลายมือดีไหม
ไม่รู้ดูไม่ออก ลายมือเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย เอ้าแสดงว่าน่าจะดีนะ โชคดี
เป็นคนที่ไหนเป็นคนที่หลวงพระบางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นอนที่นี่
เหมือนที่ร้าน
ที่นี่มีหมอกี่คนหมอนวด
หก ห้าหกคน
หก ก็เยอะนะ
ช่วงนี้เขากลับบ้านหมด
อ๋อเขากลับบ้าน
กลับบ้านเหลือแค่ห้าคน
ช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดเหรอครับ
ไม่ใช่ เขามีงานที่บ้านเขาก็ไป
อ๋อ มือขวาเสร็จแล้วนะฮะ ย้ายมาฝั่งมือซ้าย โอ้ โอเคโอ้เยี่ยมเยี่ยม เหนื่อยเหมือนกันตรงนี้
คนจีน
เป็นคนจีน
อืม
คนจีนจะเยอะสุด
นวดเยอะสุด
อืม
คนไทยก็มาเยอะเหมือนกัน
แล้วฝรั่งอ่ะ
ฝรั่งก็มีแต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อืม
หัดกันนวดมือนะ
นั่นน่ะสิ น่าจะเมื่อยอยู่นะ
เมื่อยมือ
ใช่ไหมเมื่อยมืออ่ะ
แล้วทำไง
ไม่มัน
ไม่เมื่อยเพราะเราชินแล้ว
ชินแล้ว
อ๋อ ใช่ไหม
ตอนแรกตอนเข้ามาตอนแรก
ตอนมาเรียนใหม่ๆมันก็
เมื่อยอยู่นะใช่
เหมือน
เมื่อย
ไหม
ใช่
แต่ตอนนี้มันนานแล้วก็เลยชินแล้ว
นะฮะ แล้วผมว่าถ้านวดลาวมันถ้าบอกว่าใช้มือ
นวดก็
นวดเยอะๆอะน่าจะเมื่อยกว่าใช้ศอกใช้เข่า
นวดให้เลยนะคนนี้ก็นวด
อันนั้นมันแบบว่า
แต่
ลงเอาแรงลงเนี่ยน่าจะ
เอาแรงที่ศอกที่เท้า
ใช่ น่าจะง่ายกว่าหรือเปล่า
นวดมือมันจะเน้นนิ้วโป้ง
อือฮึ
มันต้องได้ใช้แรงที่นิ้วโป้ง
อ๋อแสดงว่ากล้ามเนื้อตรงนิ้วโป้งก็น่าจะต้องแข็งแรง แข็งแรงกว่าตอนแรกที่เข้ามานะ
ใช่ ตอนแรกๆไม่ได้เลยเจ็บมาก
อืม ลายมือข้างนี้ล่ะ
ข้างนี้ไม่เหมือน
<laughs>
เหมือนกันข้างเดียว
อ๋อ
ข้างนี้ไม่แค่สองเส้น
ก็บอกว่าผู้ชายต้องดูข้างขวาผู้หญิงข้างซ้ายหรือเปล่า
เหรอ ไม่รู้สิ
<laughs>
ชั่วชั่วโมงนึงมันได้ไหนคะ
สามสิบพัน
สามสิบพัน
โน
สามสิบพันคือ
สาม
สามหมื่นไง
สามหมื่น
สามหมื่นหรือสองหมื่น
สาม หมื่น สามหมื่น
สามหมื่น
โอ้ โอ้โอ้
เส้นตรงนี้ตึงมากเลย
ใช่ เส้นนี้ตึงมากเลย รู้เรื่องเลย โอ้
ไม่มีหนังยางหนังหนังมีกิน
โอ้ โอ้
แรงได้ไหม
แรงได้ครับแรงนี่คือมือหนักเลยแหละ โอ้ยอันเนี้ยน่าจะสสะพายกระเป๋า
ปวดเหรอเฮีย
ครับ ใช่ กระเป๋าคอมน่าจะหนักนะ
ขายทุกวันอ่ะมันหนักมากอ่ะ
ใช่อ๋อหืมหืม
ไม่ได้นวดนานใช่ไหมเส้นตึงเลยตรงนี้
ใช่ โอ้โห อื้อหือ โอ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่องนะครับเพื่อน
แรงเกินว่ะ
ๆใช่อ๋อสะพายด้วยแล้วก็พวกนี้ด้วยพวกแบบออฟฟิศซินโดรมอะไรพวกเนี้ยเวลานั่งใช้คอมอะไรพวกเนี้ยฮะ มันค้างอยู่ท่าเดิมไงท่าแบบ นั่งจับเมาส์
อืม
อืม
พิมพ์อะไรเงี้ยเพื่อนๆที่ นะ นั่งอยู่ที่ออฟฟิศนานๆเนี่ยก็แนะนำนะครับ <laughs> ว่ามานวดสักครั้งก็ดีเหมือนกันนะครับ
มานวดที่ลาวเลย
มานวดที่ลาวนะครับนวดแผนลาวนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะผมว่า ผมว่านี่ ทักษะในการใช้มือนิ้วโป้งของเขานี่แข็งแกร่งนะครับ
อืม
พัฒนามาดีนะฮะ โอ้
เนี่ย
เออ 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 เออโอ้ย เออ เออ เออ
อืม ก้มลงนิดนึง
อืมอืมอืมโอ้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  อ๋ออ๋อเยี่ยมเยี่ยม เออ เออ อ๋อ
โอเค
เออ เออเออเออดีดีดีมากเลยเออ เออไม่ไม่ไม่
เจ็บไหม
เออ เออ เออ
ยุบหัวได้ใช่ไหม
ยืมหัวได้ ได้ได้ได้อย่าแรงมากเดี๋ยวผมร่วง เออ เออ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 อ๋อโอ้โห อืม <laughs> ตัวลอย อือ
ของพี่
สุดยอดเลยนะ เจ๋งเป้ง อ๋อ
ตกงานแล้วนวด
โอ้โห อ๋อ โอ้โห โอ้ยโอ้ยไม่ธรรมดาเอ้ยไม่ธรรมดาโอ้ย เจ๋งเจ๋งโอ้โหโอ้โหโอ้โห
แรงเยอะเกินไหม
เยี่ยมเยี่ยมโอ้ย กำลังดีกำลังดีโอ้ย
แน่ใจ
โอ้โอ้ย นี่นะฮะออฟฟิศซินดงซินโดมอะไรนี่
ไปหมดแล้ว
แก ไปหมดแล้วนะท่านี้ท่าเมื่อกี้นี้นี่ โอ้ เออ เออโอ้ โอ้ เออดัดหลังให้ผมหน่อยนะหลังผมงองออ่ะ เออ เออใช่เวลาแบบนั่งคอมแล้วมันแบบหลังมันงอลงมาอย่างนี้ไง เออเออเออ เออ เออ
ถ้าดัดหลังแบบของเราเอ้ยของไทยน่าจะแบบเอาเอาเท้าดันอย่างนี้
เออนี่ไงว้า
ดันอย่างนี้เนี่ยเออให้แกชอบ
ว ว้าว
เปลี่ยนข้างไป
เพราะว่าปวดหลังเหมือนกัน
เป็นข้างเป็นข้างว้าวโอ้
นั่นแหละเดี๋ยวให้น้องเขาเอา
ว้าว
ตรงข้อด้วย
แล้วมา
ว้า
เออ
วโอ้โห โอ้ โอ้โห เบาเลยฮะ เออเออโอ้ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ สุดยอด โอเค ขอบคุณครับผม
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ สุดยอดเลยครับเพื่อน
ไม่ถูก
อืม
ไม่ถูกใช่ไหม
ๆอ๋อ โอเค
ไม่ถูกใช่ไหม
น้ำมะตูมเหรอ
สิบหก เอ้ยถูกป่ะ
ปึ๊บ
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง เป็นสอง
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่นะฮะ มีบริการน้ำมะตูมด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะ
อืม น้ำมะตูมอร่อย
งงๆนะ
ถูกแล้ว
ถูกไหมถูกนะ
ถูกแล้วค่ะ
โอเคโอเคถูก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 งงงถูกละถ้ามีโอกาสจะมาใหม่นะ
ขอบคุณมากๆครับ
น่ารักมากทุกคน
ขอบใจหลายบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปยัง
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ นวดแผนลาวนะฮะ ผมว่าโอเคนะ ตัวเบาเลยนะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ผมจะปักหมุดของ location ร้านไว้ในคำอธิบายด้านล่างนะครับ แวะมาหลวงพระบางก็มานวดลาวนะครับ ผ่อนคลายกันได้นะฮะ โอ้ดีเลยนะ <laughs> Very good.